ทำไมไม่ควรปรึกษาคนใกล้ตัวนะครับเวลาเกิดปัญหามือที่3นะครับใครหลายคนนะครับเวลาเจอปัญหามือที่3สิ่งแรกที่จะทำคือไปปรึกษาคนใกล้ตัวและสุดท้ายเนี่ยจากปัญหาเล็กๆก็กลายเป็นปัญหาบานปลายแล้วก็สุดท้ายก็คือแทนที่จะแก้ได้ก็กลับแก้ไม่ได้แล้วก็ลุกลามไปจนถึงการเลิกลาและหย่าร้างนะครับแต่วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมถึงสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องไม่ปรึกษาคนใกล้ตัวนะครับข้อที่1นะครับคนใกล้ตัวที่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนหรือพ่อแม่เราหรือคนที่เรารู้จักนะครับเวลาเราไปปรึกษาเขาเนี่ยเขาจะเข้าข้างเรานะครับแล้วก็เวลาเขาเข้าข้างเรานะสิ่งที่เกิดขึ้นคือในการแก้ปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยคนเราเนี่ยเรามักจะบอกว่าตัวเองถูกอีกฝ่ายผิดแล้วก็เวลาแก้ปัญหาความสัมพันธ์ถ้าเราไม่แก้ที่พฤติกรรมเราหรือแก้ที่ความคิดเราปัญหาก็จะไม่ถูกแก้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราบอกว่าเราถูกแล้วอีกฝ่ายผิดแล้วเราไปปรึกษาคนใกล้ตัวคนใกล้ตัวบอกว่าเราถูกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะได้รู้สึกว่าเราถูกแล้วก็ยิ่งเราบอกว่าเราถูกเท่าไหร่เราก็ยิ่งเจ็บปวดจากความสัมพันธ์เพราะว่าเรามองว่าเขาไม่น่าทำร้ายเราแล้วก็จะเจ็บยิ่งขึ้นก็จะทำให้ปัญหาบานปลายไม่ว่าจะเป็นแผลใจที่หนักยิ่งขึ้นหรือไม่ก็พฤติกรรมที่เราจะทำตอบโต้รุนแรงกับคนตรงหน้าอย่างเช่นบางปัญหาเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องเลิกและสุดท้ายก็เลิกหลายคู่ครับบางทีมีปัญหาแบบว่าเขาไปนอกกายมาเพราะว่าภรรยาไม่สนใจแต่เขาก็รักลูกรักครอบครัวดูแลครอบครัวอย่างดีรักกันมาตั้งนานนะครับแล้วก็ภรรยาไม่ให้เรื่องบนเตียงมาเป็นปีแล้วก็ไปจับได้ว่าไปนอกกายแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นเลิกทั้งที่จริงๆยังไม่ควรเลิกด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราไม่เข้าใจกลไกเรื่องทางเพศเกี่ยวกับแรงขับทางเพศผู้ชายผู้หญิงอะไรเนี้ยเราก็ถึงกระดาษไปเลิกแล้วสุดท้ายคนที่เสียหายที่สุดก็คือลูกหรืออาจจะเป็นตัวเราเองเพราะว่าเราก็ต้องเหมือนตัวคนเดียวต้องไปเริ่มชีวิตใหม่ครับแต่ฝ่ายยุยงก็บอกว่าเลิกเลิกเลิกไปเลยนะครับซึ่งมันง่ายครับแต่เอาเข้าจริงคือมันไม่ได้มันคือคนรักที่อยู่กันมาแล้วก็สู้กันมาตั้งนานนะครับข้อที่2ครับคือจะมีการขยายความจนทำให้เรื่องใหญ่โตยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเวลาเราไปปรึกษาพ่อแม่เราสิ่งที่เกิดขึ้นคือพ่อแม่เราเนี่ยเขารักเรามากนะครับบางทีก็จะเกิดการที่แบบว่าทะเลาะกันพ่อแม่กันเองพ่อแม่ผู้ชายก็จะเข้าข้างผู้ชายพ่อแม่ผู้หญิงก็จะเข้าข้างผู้หญิงกลายเป็นว่าสองคนกลายเป็นทะเลาะกันเองคราวนี้จะไม่ใช่เรื่องของแค่พ่อแม่ละบางทีพ่อไปบอกลุงไปบอกน้าไปบอกอาให้บอยคอตสามีเราอะไรก็ตามแล้วก็เวลาปัญหาถูกแก้ไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะมองหน้ากันไม่ติดเขาก็จะยังเกลียดกันอารมณ์ก็ยังค้างนะครับหลายเคสนะครับที่แบบว่าปัญหาจริงๆไม่ได้บานปลายเลยวันก่อนที่เราเห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องซองเงินหรืออะไรก็ตามนะครับจากปัญหาเล็กๆพอมีผู้ใหญ่เข้ามาจะกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีอีโก้ของตัวเองนะครับโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาจะมีอีโก้มากเขาจะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรลูกฉันฉันเลี้ยงเองได้อะไรแบบนี้สุดท้ายก็เกิดปัญหาที่แบบว่าทะเลาะกันจนถึงขั้นเลิกลาแล้วก็ไม่สามารถกลับไปได้นะครับข้อที่3ครับคือคนเหล่านี้เขาไม่เข้าใจวิธีแก้ปัญหาแบบจริงๆนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเคยแบบว่าเลิกลากันไปแล้วยังครองโสดกันไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องมือที่3ได้หรือไม่ก็จริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าปัญหาไม่เคยเกิดครับทั้งชีวิตไม่เคยถูกสามีนอกใจแล้วก็พอมาให้คำปรึกษาเขาก็ให้คำปรึกษาที่ผิดๆหลายคนบางทีก็ไปหาตามกระทู้อะไรแบบนี้ก็จะได้คำตอบมาเป็นร้อยๆคำตอบแล้วก็ไม่รู้ว่าคำตอบไหนถูกต้องและเราก็จะไปเลือกคำตอบที่เรารู้สึกว่ามันง่ายมันสบายมันถูกใจและคำตอบที่ถูกใจก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่คำตอบที่สามารถรักษาครอบครัวได้นะครับเพราะนั้นจึงทำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เวลามีปัญหาเนี่ยพยายามหาผู้เชี่ยวชาญพยายามหา คนที่ปรึกษาเรื่องพวกนี้โดยตรงนะครับซึ่งก็เหมือนกับเวลาเราหาหมอเฉพาะทางครับเรื่องความสัมพันธ์ก็ต้องไปปรึกษาความสัมพันธ์เฉพาะทางอย่างเช่นกรณีของผมครับผมปรึกษาเคสความสัมพันธ์มาหลายร้อยเคสมากครับจากที่กำลังจะไปอำเภอแล้วจากที่กำลังจะตัดสินใจเลิกลากันแล้วจากที่กำลังจะเก็บข้าวของกันแล้วก็สามารถกลับมาได้ครับเพราะว่าพอปรึกษาเยอะๆเนี่ยรูปแบบการแก้ปัญหาก็ไม่ได้ต่างกันนะอาจจะต่างกันที่รายละเอียดว่าคนนี้เป็นพี่น้องคนที่เท่าไหร่เป็นลูกคนที่เท่าไหร่มีลูกกี่คนอะไรแบบนี้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะเกิดคล้ายๆกันคือเราก็ต้องแก้ที่อารมณ์ปลดล็อกอารมณ์หรือเราแก้ที่วิธีมองคู่ชีวิตเราใหม่นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรักษาครอบครัวไม่อยากให้ปัญหาบานปลายก็สามารถปรึกษาติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเราเรียนคอร์สออนไลน์กับผมก็คือเรียนคอร์สปลดล็อกมือที่สามก็จะมีกลุ่มให้คำปรึกษานะครับก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็วิธีการที่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจก็พิมพ์ H3 นะครับแล้วก็ใครสนใจที่อยากได้การปรึกษาส่วนตัวจากผมให้ผมออกแบบกลยุทธ์ให้ผมทำ process ปลดล็อกให้ผมเป็นกำลังใจคอยอยู่ข้างๆตอนที่มีปัญหาก็พิมพ์ PC เข้ามานะครับขอให้ทุกครอบครัวนะครับสามารถรักษาครอบครัวได้ครับครอบครัวไปต่อได้คุณก็จะมีความสุขแล้วก็คุณก็จะรู้เลยว่าจริงๆแล้วปัญหาความสัมพันธ์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ